การตรวจสุขภาพเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพ ซึ่งโรคยอดฮิตที่พวกเรากังวล ก็ได้แก่โรคหลอดเลือดสมอง โรคหัวใจขาดเลือด และมะเร็ง ซึ่งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆ ดังนั้นการตรวจคัดกรอง สาม โรคร้ายจึงมีความสำคัญ สำหรับโปรแกรมคัดกรองตรวจสุขภาพ สาม โรคร้าย มีอะไรบ้าง ดังนี้ค่ะ อันแรก Carotid Doppler Ultrasound เป็นการใช้เครื่องอัลตราซาวด์เพื่อตรวจหลอดเลือดบริเวณคอ ซึ่งเป็นหลอดเลือดที่นำเลือดไปเลี้ยงยังสมอง ดูว่ามีการตีบ ตัน หรือคราบพลาค หินปูน หรือไขมันไปเกาะเส้นเลือดเหล่านี้หรือเปล่า ซึ่งจะส่งผลทำให้เกิดหลอดโรคหลอดเลือดสมอง หรือสมองขาดเลือดค่ะ อัลตราซาวด์ช่องท้องส่วนบน เป็นการตรวจช่องท้องส่วนบน เพื่อหามะเร็งระยะเริ่มต้น อวัยวะที่เราตรวจได้แก่ ตับ ไต ม้าม ถุงน้ำดี แล้วก็ตับอ่อนค่ะ สำหรับคุณผู้หญิงเราก็จะมีการตรวจแมมโมแกรมค่ะ เพื่อหามะเร็งเต้านมระยะเริ่มแรก ซึ่งเพื่อจะได้รับทำการรักษาให้ได้อย่างทันท่วงทีค่ะ และอันสุดท้ายก็คือ ซี ที Coronary Calcium Score ซึ่งเป็นการใช้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ เพื่อดูปริมาณหินปูนที่ไปเกาะเส้นเลือดหัวใจ ซึ่งจะสัมพันธ์กับโรคหัวใจขาดเลือด เส้นเลือดหัวใจตีบค่ะ สุดท้ายแล้วการตรวจสุขภาพเราก็ทำไปเพื่อที่จะหาความเสี่ยงและความผิดปกติ ซึ่งจะนำไปสู่โรคร้ายในอนาคต ซึ่งบางโรคจะมีอาการก็ต่อเมื่อโรคเป็นมามากแล้ว และไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ค่ะ หรือรักษาได้ไม่ได้ผลดีเท่ากับที่เราตรวจพบในตั้งแต่ระยะเริ่มต้นค่ะ มาตรวจสุขภาพกันนะคะ